ผู้สนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติไม่มีปัญหาใช่ไหมที่จะไปช่วยไปร่วมกับเพื่อไทยเนี่ย
กองเชียร์ใช่ไหมครับหรือว่า voter
ใช่ฮะกองเชียร์แฟนคลับอ่ะ
ก็ต้องใช้เวลาชี้แจงอธิบายกันไปนะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ย ผมเข้าใจนะหลายคนอาจจะมีความรู้สึกคาใจอยู่เนื่องจากว่า ในอดีตเองเนี่ยคนในรวมไทยสร้างชาติหลายคนก็เคยต่อสู้กันมากับคนในพรรคเพื่อไทยนะครับ
อืม
นี่สิ่งที่ผมบอกแล้วว่าถ้าเราตัดสินใจจะเดินเพื่อภาพรวมเดินเพื่อส่วนรวมเดินไปข้างหน้าเนี่ย มันก็ไม่ควรจะเอาเรื่องในไม่ควรจะจมอยู่กับเรื่องของอดีตมันก็ต้องก้าวข้ามกันไปนะครับ
อืม อืม
ก็ขอให้ผมว่ามันเป็นโอกาสของประเทศแล้วก็เริ่มใหม่แต่เราก็สามารถเซตมาตรฐานในการทำงานได้นะครับเรื่องนั้นเป็นกังวลเนี่ยเราก็ได้พูดคุยกันแล้วว่ามาตรฐานของรัฐบาล
อืม
ผมบอกเลยนะครับรัฐบาลที่จะเข้ามาเนี่ยอย่าดีใจนะครับ
อืม
ไม่ได้จะบริหารจัดการง่ายๆนะครับ
อืม
ก็ต้อง ความคาดหวังของประชาชนนะครับทำงานแข่งกับเวลานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นแต่ว่ารัฐบาลเองก็ต้องพิสูจน์ให้ประชาชนได้เห็นว่า มันสามารถทำงานได้ถ้าไม่มีผลงานเดี๋ยวมีการเลือกตั้งคนก็ไม่เลือกมาอยู่ดีครับ
อืม
อันนี้มันก็ เป็นเสน่ห์ของระบบการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เป็นระบบรัฐสภาคือเลือกมาเสร็จเราไม่ได้เลือกนายกโดยตรงวันนี้เมื่อเสียงมันออกมาเป็นแบบนี้มันก็ต้องมีการเจรจาพูดคุยแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ครับ อืมอืม
เป็นเช่นนั้นเองเดี๋ยวในที่สุดเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ถ้ารัฐบาลชุดนี้ที่จะเข้ามาสามารถบริหารจัดการประเทศสร้างผลงานนะฮะให้คนพอใจได้เที่ยวหน้าก็เลือก ถ้าไม่พอใจเที่ยวหน้าก็ไม่เลือกนะครับมันก็
อืม
เอง มันก็เป็นได้รัฐบาลทั้งฝ่ายค้านสอบได้สอบตกนะฮะมันก็เป็นแค่นั้นนะครับ
อืม ครับนี่ตอนนี้กลายเป็นว่าเราพูดถึงสงครามสีเสื้อ20 ปีนะ ตอนนี้แดงกับเหลืองนี่รวมกันแล้วนะ
ผมคิดว่าขอให้มันจบไปเถอะครับนะฮะไอ้
อืม
เสื้อ ระหว่างแดงเหลืองผมคิดว่าเราอย่างที่ผมบอกเราลบประวัติศาสตร์ไม่ได้ แต่เราก็เลือกที่จะเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ได้ผมพอดี ทางการเมืองเนี่ยเกิดทันอยู่ในยุคที่ มันก็มีความแตกแยกนะครับย้อนกลับไปเป็น10 กว่าปีผมคิดว่าต่างคนต่างก็มีบทเรียนสำคัญทั้งคู่นะครับตั้งแต่ตั้งจริงๆแล้วเสื้อแดงหลายคนก็มาทำงานกับผมนะ
อืม ครับ
แล้ว ว่าอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ถ้าทุกคน คิดได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะยึดมั่นในสถาบันเสาหลักของ ครับ ไม่ไปสร้างความแตกแยกซ้ำเติมประเทศแล้วช่วยกันทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเอาประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้งเนี่ย เอาหลักแค่นี้ก่อน
อืม
นะครับ
อืม
เราสามารถไปกัน
ครับ
ก็ขอให้ความขัดแย้งมันจบลงใน รุ่นเราอะครับไอ้ตรงเนี้ยฮะแล้วก็ไปช่วยทำงานใหม่ผมว่ามันมีเรื่องอื่นที่น่าสนใจมากกว่านะอย่างเช่น
อืม ครับ อืม
เรื่องของนโยบาย จะเป็นไม่ว่าจะเป็นนโยบายเศรษฐกิจหรือการปรับโครงสร้างนะฮะให้ประเทศเนี่ยมีระบบการทำงานที่มันทันสมัยแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อืม อืม ครับ
ดีนะฮะเรามีภูมิศาสตร์ที่มีความได้เปรียบแล้วผมว่าอยู่ในจังหวะที่เราพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวเอาโอกาสใหม่ๆมาแล้วก็
อืม
อยากจะช่วยกัน ทำให้ระบบเศรษฐกิจทำให้สังคมของประเทศเนี่ยมันมีความมั่นคงมีความแข็งแกร่ง
อืม ครับ
เพื่อที่จะไปสู่กับต่างประเทศนะฮะ
ครับ เข้าใจก็คือ ก็มีต้นทุนที่ต้องไปทำงานให้เห็นผลไม่งั้นก็ไปเจอกับการเลือกตั้งแล้วก็ต้องพร้อมรับผลที่จะตามมาถูกไหมฮะ
มันเป็นอย่างนั้นเลยครับ
อืม
ระบบกติกา มันเป็นแบบนั้นนะฮะปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่เราก็ต้องชี้แจงนะครับเราก็ต้องรับผลกับสิ่งที่เราทำไป
อืม อืมอืมอืม
นะฮะ การเลือกตั้ง วันนี้ ระบบการเลือกตั้งที่เป็นระบบรัฐสภาพอเลือกตั้งกันมาแล้ว ตัวเลขสสในแต่ละพรรคเป็นแบบนี้มันก็ต้องฟอร์มจัดตั้งรัฐบาล
ครับ อืม
ตั้งรัฐบาลก็ต้องเร่งทำงานเร่งสร้างผลงาน
อืม
ถ้าสร้าง คนพอใจเที่ยวหน้าคนเลือกถ้าไม่พอใจเที่ยวหน้าคนไม่เลือก
อืม ครับ
แล้ว ผมเองเนี่ย ในฐานะเลขาธิการพรรค แล้ววันนี้ก็พูดในรายการพิยุทธเป็นรายการแรกว่าผมไม่สามารถไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีได้เนี่ย ผมมีความตั้งใจที่จะทำงานการเมืองแล้วก็เร่งพัฒนาพรรครวมไทยสร้างชาติให้เป็นสถาบันจริงๆงานสำคัญสำหรับผมเนี่ยวันนี้คือเดี๋ยวเราก็คงต้องมี คนที่ไปร่วมกันทำงานกับรัฐบาลใช่ไหมครับ
อืม
แต่งานการเมืองของพรรครวมไทยสร้างชาติก็เป็นงานสำคัญผมก็หวังว่าเราจะได้นำเสนอแนวนโยบายที่เป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่งให้กับพี่น้องประชาชนที่มันทันสมัยนะฮะ
อืม ครับ อืม
ยังไม่อย่างที่ผมบอกไอ้จุดยืนทางการเมืองกับพรรคก้าวไกลเนี่ย มันมีหลายส่วนที่ผมคิดว่าในหลักการมันอาจจะต่างกันอยู่นะฮะอย่างเช่นเรื่องของการที่เขาไป พยายามเน้นเรื่องสวัสดิการสุดโต่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังคิดว่ามันประเทศเนี่ยมันจะขับเคลื่อนได้มันยังต้องสร้างความได้เปรียบใน
อืม
สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันเนี่ยแล้วก็ส่งเสริมให้มีการแข่งขัน
อืม
อย่าง เป็นต้นนะฮะแล้วก็คนที่
อืม
จะประสบความสำเร็จก็เป็นคนที่มีความเพียรพยายามมีความตั้งใจ
อืม
นั่นคือ แต่ประเทศแต่ระบบจะต้องให้โอกาสคนเหล่านี้จะต้องให้
เข้าใจ
กับผู้ประกอบการให้โอกาสคนรุ่นใหม่นะฮะผมก็ระดมความคิดตอนนี้ทำเวิร์กช็อปกันอยู่ทุกวันนะฮะกำลัง
อืมอืม อืม
จะตั้งสถาบันที่จะดึงดูดเอานักวิชาการเอานักการเมืองคนรุ่นใหม่มาช่วยกันทำงานให้กับประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ เข้าใจ
เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ควรจะเริ่มสร้างบรรยากาศนะฮะทำงานด้วยความรักความสามัคคีความสมานฉันท์มัน
อืม อืม
เหนื่อยเหมือนกันนะฮะที่จะต้องไป <laughs> ทำแล้วก็มีคนมามีต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ยผมเองคนหนึ่งก็เคยทำมาแล้วครับพี่ยุทธ
อืมอืม ครับ
โดนคดีครับไม่สนุกหรอกครับ
อืมฮะ
ไม่ ที่บ้านก็โดนก้าวมาแล้วฮะโดนระเบิดแล้วครับใกล้ตายแล้ว
เพราะ ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามดูกันต่อคือจะไปสร้างพรรคก็คือต้องการให้เป็นสถาบันอย่างแท้จริงที่เป็นความตั้งใจ มันก็เหมือนกับว่าก็ต้องยอมรับนะรวมไทยสร้างชาติที่ผ่านเลือกตั้งมาเนี่ยมันคือลุงตู่เลยนะ
ใช่ครับ ผมก็ยอมรับครับ
ความเป็นพรรคที่เป็นอะไรที่เป็นแก่นจริงๆเนี่ยต้องไปทำต่อนะ
ยอมรับ ถูกต้องครับแต่สิ่งที่มันลึกซึ้งมากกว่าตัวบุคคลมันคืออุดมการณ์ไงฮะเรากำลัง
อืม
ที่มันมีอุดมการณ์
อืม
ความจะเป็นสถาบันเนี่ยมันต้องไม่ยึดติดกับตัวบุคคลเมื่อลุงตู่พรรคต้องไปต่อได้ด้วยยึดมั่นในอุดมการณ์ที่มันสำคัญมากกว่าอาจจะเป็นอุดมการณ์เดียวกันกับที่ลุงตู่เขารักหรือเขาเป็นเหตุผลที่เขาออกจากการเมืองแบบเดิมมาทำรวมไทยสร้างชาติก็ได้ถึงเขาไปแล้วอุดมการณ์แนวทางการทำงาน
ครับ อืมอืม ครับ อืม
ยังต้องรักษาไว้นะครับแล้วทำให้มันพ้นขึ้นนะครับ
ครับ เข้าใจฮะเอาละครับขอบคุณมากเลยครับคุณเอกนัฏเช้านี้
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยฮะขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่
ครับ
เรียบร้อย
ะ
ยุทธ
อุ้ยลืม
ลืมให้ร้องเพลง
ใช่
<chuckles>
ถ้าร้องก็ต้องลุงตู่อยู่ไหนอะสิ
ค่ะ
พรรคนี้จะร้องอะไรใช่ไหม แม่ อ้าวคุณเอกนัฏไม่รับไม่ได้
รับไม่ได้เพราะโดนคดีอยู่
คุณธีรพันธ์ก็อาจจะไม่นะ
ค่ะ
คุณสุพัฒนพงศ์ก็บอกอาจจะไม่นะ
ไม่ต้องการเป็นรัฐมนตรีต่อ
นี่อาจจะแต่ทั้งหมดมันต้องรอดูถูกไหมต้องไป
ค่ะ
แต่นี่มันก็ต้องฟังเหตุฟังผลก็บอกว่าฟังอย่างนี้คือสลายความขัดแย้ง
ค่ะ
แล้วเบื้องหน้าเบื้องหลังไม่ต้องมาแถลงกันทีละพรรค
อืม
เดี๋ยวไปแถลงกันก่อนโหวตทีเดียววันจันทร์เลย
ทุกพรรคพร้อมกันทีเดียว
มากันหมดเลย
ค่ะ
314เมื่อวานนี้มีพรรคเล็กอีก2พรรคเสนอตัวเขายังไม่เอาใช่ไหม
ใช่ๆมีพรรคพรรคใหม่
พรรคละ 1เสียง2พรรคอ่ะ
ใช่มีพรรคใหม่
เสนอตัวนะ ไม่เป็นไรพรรคใหม่กับพรรคครูไทยอ่ะ
ค่ะ ใช่ครูไทยเพื่อประชาชนกับพรรคใหม่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะ